ครับผม
ครับผม
สวัสดีคร
สัวัสดีก่อนนะครับ
บ
วันนี้พบ กับเราอีกแล้วนะ
ทั้งสองคน
ไลฟ์ ครับฮงเซ้งมิวสิก
ดูฉาก
นะครับจากหลังก็แน่นอนนะ Ibanez
วันนี้มาดูเหมือนเราสองคนจะมาเซ็นสัญญาฟุตบอลหรือเปล่า
อ๋อ อย่างนั้นเลย
<laughs> อารมณ์คล้ายๆแบบนั้น
วันนี้มาเร็วนิดนึงนะวันนี้มาเร็วหน่อย 3:30
ครับผม ต้องมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนตก
อ๋อ
นะครับ
ไลฟ์มีฝนนี่
ได้ขนาดนั้นครับ
นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็รบกวน
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะ
นะครับเพื่อเรียกเพื่อนๆมา
นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ มีแต่ของใหม่ๆ แกะกล่องทั้งนั้นเลย
กีตาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วกันง่ายๆ
ล่าสุดเลย อาทิตย์เดียวเอง
ครับ
สีเพิ่งแห้งเลย
ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
สีเพิ่งแห้งเลยนะครับ อาทิตย์เดียวเองนะครับ ฝาก
ที่โชว์อยู่ข้างหน้านี้นะเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดแต่ตอนนี้รอเพื่อนก่อนเพื่อนๆเข้ามาแล้วแล้วก็
แล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตด้วย ง่ายๆ
ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube นะติดตามกันได้ด้วยนะฮะ
ที่เราจะขึ้นไว้ด้านล่าง
ครับ
Line Official YouTube Facebook Instagram
Facebook Instagram
โอ้เยอะแยะมากมาย
นะ
สอบถามกันเข้ามาได้
ครับ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์ไม่ทันเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังกันได้
นะครับผม
นะฮะ ใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้ นะYouTube เราก็ hongsengmusic นะพิมพ์ไปง่ายๆเลยเป็นช่องเรานะครับเข้าไปแล้วก็กด
ใช่ครับ
กระดิ่ง Subscribe แล้วก็ติดตามกันด้วยแล้วกัน นะครับก็เราจะมีทั้ง
มีกระดิ่งไปเตือน
สินค้าลดราคาแล้วก็สินค้าใหม่แล้วกัน นะครับ
แล้วก็สินค้าที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้เรารีวิวอะไรเงี้ยก็จะมีปะปนกันไป
คอมเมนต์เข้ามา รีวิวอะไร แนะนำกันเข้ามาได้นะ
นะครับ
ว่าอยากให้เรารีวิวอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ต้องห่วงเราไม่เปิดเผยไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยครับแต่แค่บอกชื่อเฉยๆนะว่าใคร
ไม่เปิดเผย
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
รอเพื่อนๆมา
ระหว่างนี้ก็โหช่วงนี้ตกทุกวันครับน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยนะ
ดีครับชุ่มฉ่ำ
ดีเย็นนะครับอากาศบ้านคุณท่วมไหมฮะน้ำ
ถ้ามันตกพรำๆก็ไม่เท่าไหร่แต่จะลงมาทีเดียวแล้วกัน
ครับ เรียบร้อยเหมือนกันนะ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ต้องใส่ไอ้นี่เสื้อชูชีพอ่ะ
อุ้ยนะครับ
เดี๋ยวจม
แต่บ้านผมนี่ถึงนี่เลยฮะ น้ำท่วมนะฮะ
ไม่พูดเป็นเล่นนะ
นอน
อ๋อ
ถึงคอเลยฮะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ
ฝากเพื่อนตามเพื่อนๆให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย
ไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับวันนี้กีตาร์รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2020
ใช่
นะครับ
ครับผม
สีที่โชว์อยู่ข้างหน้านี่ก็ โอ้โหจี๊ดจ๊าดจังเลย สีนี่ก็
โอเค เพื่อนๆแถวบ้านผมมาละครบละ
อ๋อนี่เกณฑ์แถวบ้านเลยนะ
เกณฑ์เลยครับผมย้ำเลย
<laughs>
เชียร์ผมด้วย
อ่ะครับอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปเริ่มกันจาก ตัวแรกเลยแล้วกัน นะฮะ
วันนี้ก็พูดถึงกันมาตระกูลเลย RG 421
ตระกูล RG Series รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
นะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ย
เริ่มจากตัวที่คุณเม้งถือก่อนเลย นะครับผม รุ่นนะฮะ RG
421G
421G ครับ
นะครับให้ดูตัวฮาร์ดแวร์
นะครับ body สีน้ำเงิน ด้านๆฮาร์ดแวร์สีทอง
สวยงาม สีทอง มานี่โอ้โหชัดเลย
พวกนี้นะครับขอบ curve แล้วก็ตัว fixed bridge เขานะครับจะเป็นสีทอง นะครับปุ่ม volume
ปุ่มโทน
tone นะฮะก็เป็นสีทองหมดเลยนะครับ ลูกบิด
ก็ยังเป็นสีทอง
ก็ยังเป็นสีทองนะฮะนะครับ
สเปคตัวนี้ body
body ตัวนี้เป็นไม้ Meranti body นะครับผม
แล้วก็
คอเป็นไม้เมเปิล
ใช่
fingerboard เป็นไม้ jatoba แล้วนะฮะตัวนี้สเปคเป็น humbucking คู่ สังเกตนะฮะ hum คู่นะ hum คู่ selector ตัวนี้จะเป็น
5ทาง
5 ทาง
มาตรฐานเลย
มาตรฐาน5แก๊กนะครับ
มันสามารถเล่นได้กว้าง
กว้างเลยนะครับ1 volume ตัวนี้ volume นะฮะ ตัวนี้โทน ตัวนี้นะครับ fret เนี่ย24 fret jumbo เลย
จัมโบ้
นะ ครับ
fixed bridge
fixed bridge RG 421G
เป็นสีใหม่
G นี่ย่อมาจากโกนะสีทองอะไรสีทองนะครับ
ใช่ครับ ของเรา
นะครับราคา
ตัวนี้อยู่ที่
ตั้ง
16,000 ลดแล้วเหลือ
16,000
14,400 เท่านั้น
ใช่ที่โชว์อยู่ตรงหน้าจอนะฮะ
ต้องบอกว่านี้ผมเพิ่งมาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ
ใช่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
นี่ตัวใหม่นะครับต้องผมย้ำให้เลยนะครับว่าตัวใหม่
สีใหม่รุ่นใหม่ล่าสุด 16,000 เหลือ 14,400 เท่านั้นนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ
ใช่
RG 421G นะฮะ
ครับผม
RG Series 24 fret humbucking คู่นะฮะสีใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้
ถูกต้องครับ
นะครับผม
เป็นสีน้ำเงินด้าน
น้ำเงินด้าน
ไม่เงาตัวนี้สวยจริง
คือ ตัวจริงสวยมากตัวนี้นะฮะ
ตัวจริงสวยมาก
นะครับ
หรูหราเลยสีทอง
24 fret ด้วยนะครับผมตัวนี้ โอเคต่อไปที่ตัวที่2นะครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าใหม่เหมือนกันแต่ตัวนี้ได้มาได้ต้นปีนี้เอง
มาก่อนนิดนึง
มาก่อนนิดเดียว
มาก่อนนิดเดียวตัวนี้นะ
แต่ที่ต้องเอาตัวนี้มาเพราะว่าตอนนี้ลวดลายของสีพวกนี้จัดจ้านหมด
แล้วก็จะเป็นกีตาร์ที่ไม่มีคันโยก
ไม่มีคันโยก
ตัวนี้นะฮะเหมือนกัน
ต้องบอกว่าตอนนี้ Ibanez ที่กีตาร์ที่เป็น fixed bridge เนี่ยณขณะนี้ช่วงนี้ 2-3 ปีหลังมานี่ได้รับความนิยมมาก
ครับ ครับ ที่แบบว่าไม่มีคันโยกนะ
ใช่
แล้วก็ราคาประหยัดขึ้นเพราะจริง
ใช่ครับ
RG ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่จะราคา 20,000 up หมด
ถูกต้องครับ
จะเป็น RG นะตัวนี้ราคาประหยัดขึ้นเยอะนะครับก็สเปคใช้ได้เลย
ตัวนี้สวยเป็นกากเพชร
งานดีสีดีตัวนี้รุ่น RG 421 MSP
ถูกต้องครับ
นะครับสีเขียวกากเพชร ตัวนี้แตกต่างนะครับ body เหมือนกันแตกต่างที่ตัว
คอ
คอกับคอเหมือนกันแต่ fingerboard
เป็นไม้เมเปิลเป็น
เป็นไม้เมเปิลละคอขาว
คอขาว
24 fret เหมือนกันนะฮะแล้วก็
ใช่
humbucking คู่เหมือนกัน
แต่ตัวนี้ humbucking สวยมากเลยนะสีขาว
สีขาวนะครับ1 volume 1 volume นะครับ
หนึ่งโทน
1โทนสวิตช์5ทางเหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวนี้นะครับ24 fret นะครับด้านหลังเป็นไงครับคุณเม้งโอ้โหสีนี่แบบ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงฮะ สีถือว่าเรียกได้ว่า โดดเด่นนะถามผมนะ
สวยงามครับ
ใช่สีสวยงามแล้วก็มีตัด binding ด้วยนะ binding ด้วยมี binding ด้วยนิดนึงโอ้โห
ขอบ
มีขอบด้วยนะฮะอันนี้ไม่ได้ขอบชีสนะฮะขอบ binding นะครับ เอา ยังไม่แก้ให้ผมเลย
<laughs> งง
เล็กน้อยก็เล่นนะฮะ
ได้ครับเล่นได้หมด
อันนี้เล่นสดนะฮะไม่มีเตรียม
อันนี้เล่นสดนะครับตัวนี้ในราคาตัวนี้
ครับ
แพงกว่า500 16,500 ลดแล้วอยู่ที่
แพงกว่า500ครับ
14,850
850 บาทเท่านั้นนะฮะ RG421 MSP
SP
สำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปตัวที่3แล้ว
ก็เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ได้นะหรือจะดูย้อนหลัง
ครับ
YouTube ก็ได้นะครับที่เข้ามาหลัง
ย้อนหลังได้ ว่ามีตัวไหนนะฮะ อันนี้ก็ใหม่ล่าสุด
อันนี้ทีเด็ด
ทีเด็ดเหมือนกันตัวนี้นะครับ
ทีเด็ดเลย
RG 421 นะครับ PB สำหรับตัวนี้นะฮะเป็นรหัส PB
PB ทำไมเรียก PB
PB ก็คือไม้ปะหน้า
เป็น Poplar Burl
รหัสเขานะ Poplar Burl อันนี้ผมเกือบไม่ทันนะ
สวยงาม
body เหมือนกันนะไม้ Meranti เหมือนกัน
ใช่ครับ ไม้มาเลติอยากดูไม้มาเลติยังไงเดี๋ยวผมโชว์ด้านหลังให้เลย
ดูด้านหลังนิดนึง อาจจะเป็นไม้อย่างนี้นะ ครับ Meranti body ตัวนี้นะครับ คอเมเปิลขาวๆนี่คอเมเปิล
ครับผม
นะครับ ครับ ปิกอัพก็จะเป็น humbucking คู่เหมือนกันนะฮะ
เป็นควอนตัม
ควอนตัมของเขาของ Ibanez ทั้งสองตัวที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นควอนตัมเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
ของ Ibanez Quantum นะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ standard อเมริกาก็จะใส่เป็นควอนตัมที่เป็นสร้างด้วยตัวเองมาแล้ว
ใช่ ใช่ของ Ibanez นะครับ fixed bridge เหมือนกันแล้วก็1 volume นะครับ1โทน
selector 5ทาง
selector 5ทางเหมือนกัน24 fret ตัวนี้นะครับ จริงๆตัวนี้มันมีรุ่นพี่มาก่อนนะเป็นพวก RG Premium อะที่สีแบบนี้
พรีเมียมใช่ใช่
สีตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากนะฮะสีอย่างเงี้ย
ใช่ครับพวก Poplar Burl
สีก่อนถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยมันจะอยู่โหราคาสูงกว่าเยอะเหมือนกัน 4-5 หมื่นบาทนะฮะแต่พอดีรุ่นพรีเมียมเราหมดไป
ใช่ครับ
ขายดีอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2020 นะครับทำมาราคาประหยัด
ตัวนี้ไม่ถึงอาทิตย์เหมือนกัน
ครับเพิ่งเข้ามา
ร้อนๆเลยสดๆเลยนะครับรุ่นเพิ่งเข้ามาตัวนี้ในราคาไม่แพงมาก
ใช่
นะครับตัวนี้อยู่ที่ 18,000 บาท
ราคาตั้ง 18,000 บาทนะฮะ
ใช่ครับพร้อมกับส่วนลด 16,200 เท่านั้น
ลดแล้วเหลือ 16,200 นะครับสำหรับ RG 421 PB
ครับผม
นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ
ตัวนี้อยากฟังเสียงมากอยากฟังเสียงเพราะสีเลย
ได้เดี๋ยวลองเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับ
โดนใจมาก เดี๋ยวให้คุณยุทธลองเสียง
ว่าเสียงประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวลองเสียงคลีนก่อนนะลองแบบง่ายๆ
ขยับหน่อย โอ้คุณตีคอร์ดแรงต้องกีตาร์หลบ
โอ้โหเล่นกันอย่างนี้อีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวลองแบบง่ายๆแล้วกันเนี่ย
ก็ ดีอยู่แล้วเพราะว่า
ประมาณนี้ ผมว่าเสียงใสเลยนะแล้วก็มันมีเนื้อเสียงค่อนข้างหนาอยู่
ใช่
อันนี้ผมเล่นสวิตช์ตัวบนนะ humbucking คู่แล้วกัน
ครับผม
นะครับประมาณนี้ส่วนใครจะเล่นแบบ บางกว่านี้แล้วมันก็ปรับได้
ปรับได้
ตัวนี้ปรับได้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราลองเสียงแตกแล้วกันนะ
ได้ครับ
ประมาณไหนนะฮะ ประมาณนี้โอ้โหเสียงผมว่าล็อกเหมือนกันนะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
เอาเรื่องอยู่
rhythm หรือโซโล่จริงๆ Ibanez นี่เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะเขาก็ทำได้ดีโดยตลอดเพราะว่าในเสียงที่เขาพัฒนามาจากปิกอัพควอนตัม
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ที่เขาได้พัฒนามาแทบจะใส่กันเป็นทุกรุ่นเลย
ครับ
ในรุ่นพื้นฐาน standard ของ RG
RG Series จะใส่เป็นควอนตัมมาหมดตอนนี้นะ
ใช่เพราะว่าเขาถือว่าคุณภาพเสียงนี่โอเคเลย
กีตาร์ราคาประหยัดเสียงดีถ้าแนะนำจริงๆถ้าเพื่อนๆอยากได้เสียงที่มันคมชัดหรืออยากได้มันแรงกว่านี้เราสามารถที่จะ modify เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ ไปใส่ปิกอัพใส่อะไรเพิ่มเติมพวกนี้มันก็เป็นกีตาร์ที่แรงขึ้นคมชัดขึ้นไปอีก
เพราะว่าด้วยความที่ body เดี๋ยวนี้
ครับ
มันสเปค กับราคาเนี่ยสเปคมันถือว่ามาจับมาสูงแล้วราคาไม่สูง
ใช่
ไม่ว่าจะโมหรือจะไป modify อะไรเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่ body มันดีอยู่แล้วพื้นฐานมันดีอยู่แล้วเสียงมันได้ออกได้สมบูรณ์
ใช่ จบเลย
แล้วมันฟังได้ชัดเจนมากกว่า
ใช่ใช่นี่ขนาดเราลองแบบเดิมๆเลยนะตู้แอมก็ตู้แอมปกติกดเสียงแตกจบเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เสียงก็ออกมาผมว่าดีอยู่นะ
ดีอยู่แล้วครับพูดง่ายก็เป็นเอกลักษณ์ของ
ส เทนดีอยู่
Ibanez อ่ะ
ใช่
ก็จะหนีไม่พ้นก็จะตามสไตล์เล่นได้หลากหลาย
ใช่ตัวนี้นะครับ RG สรุปอีกทีหนึ่ง RG 421 PB
PB ครับ Poplar Burr
Poplar Burr นะครับ 18,000 ลดแล้ว
ฝากด้วย
16,200 บาทเท่านั้น
200 เท่านั้น
สำหรับรุ่นนี้นะฮะ
สุดคุ้ม
นะครับ สวยเสียงดีคุ้มราคานะครับ
อยากให้มาดูตัวจริงครับตัวจริงจริงสวยจริง
ใช่ครับ โอเคนะครับ
เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง
ต่อไปไปดูตัวที่4ตัวนี้นะอันนี้จริงนะโอเค
ตัวนี้
นะครับตัวที่4นะครับโอ้โห ดูสีเลยฮะ
ถ้าตัวนี้ดูผิวเผินเนี่ย
ครับ
40,000 กว่าแน่นอน
ใช่นะครับตัวนี้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีรุ่นพี่มันออกมา
นะครับ ดูผิวเผิน
เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันตอนหลังแล้วกันว่าเป็นยังไง
เปรียบเทียบตอนหลังว่าคืออะไร
นะ สำหรับเอารุ่นนี้ก่อนนะ RGA 42
1
1 ไม่มีอ๋อนี่เล่นมุกใช่ไหม
4 2 4 2ก็1ตัวไง RGA
อ๋อ1เลยนะ1ตัว
RGA 42 EX
42 EX
นะครับ
BAM BAM นะครับสีเขาแล้วกันนะเรียก
แบม
BAM แล้วกัน RGA 42 EX BAM ราคาตั้ง 18,000 นะครับลดแล้ว 16,200 นะครับสเปคก็จะเป็น body ไม้ Meranti
เหมือนกัน
เหมือนกันMeranti นะครับ
RGA body จะบางนิดนึงก็จะมีส่วน
ใช่ body เขาจะโค้งจะเว้ากว่า
นะครับ
สำหรับตัวนี้นะนิดนึง ช่วงนี้นะครับก็จะมีส่วนโค้งมากกว่า RG body จะเว้าจะอะไรมากกว่าเป็นทรง RGA ซึ่งจริงก่อนหน้านี้ Ibanez จะไม่ค่อยมีทรง RGA มาเท่าไหร่ แต่ 2-3 ปีให้หลังมาเนี้ย RGA ได้รับความนิยมมากนะ
เพราะว่าด้วยความที่รูปทรง
ครับ
มันคมอ่ะมันโฉบเฉี่ยวดิเหมือนเหยี่ยว
ใช่ ครับอันนี้ต้องถามคุณว่าคุณขายเยอะนะ RGA
เจ้า ถ้าเปรียบที่จริงๆเหมือนเหยี่ยวจริงเพราะว่ามันสวย
ใช่ รูปทรงมันโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะสำหรับ RGA นะฮะแล้วก็สเปคให้มาก็ค่อนข้างดี
ใช่มันโฉบเฉี่ยว
หลังๆนะคนก็นิยมใช้ RGA กันเยอะตัวนี้เป็น fixed bridge นะครับ body Meranti humbucking คู่เหมือนกัน นะครับ1 volume 1 tone select ได้5ทาง
Jatoba fretboard เหมือนกันพูดง่ายนี่ที่เรา มาเรียงกันเนี่ย
ครับ
สเปคนี่พื้นฐานเหมือนกันหมดเลย
แต่จะแตกต่างกันตรงอะไหล่แตกต่างกันตรงไม้หน้าแตกต่างกันตรงสี
ปิกอัพ ใช่ สีปิกอัพก็เป็นควอนตัมเหมือนกัน
ใช่พิกอัพควอนตัมเหมือนกันสำหรับตัวนี้24 fret ทรง RGA
โอ้โหอยากฟังเสียงตัวนี้ครับ
เดี๋ยวลองดูว่ามันแตกต่างจากตัว RG ยังไงแล้วกันนะ ปึ๊บ เสียงจริงๆผมว่ามันจะมีความทุ้ม มากกว่า RG นิดนึง
อืม
นะครับเสียงมันจะอุ่นๆหน่อยนะครับสำหรับด้วย body มันเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ทรงมันบางทีมันเว้ามันโค้งกว่านิดหน่อยครับมันเสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึง นะครับทรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองเสียงแตกแล้วกันนิดนึงเสียง
ได้ครับ
distortion เป็นไงฮะเสียง
ก็
ก็ยังอุ่นๆทุ้มๆเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมด้วย
ใช่ครับ
body มันเป็นอย่างนี้ครับเสียงก็จะอุ่นๆกว่านิดนึงแน่นกว่า
ตอนที่เล่นนี่มันก็เหมือนจะ มันก็ดูตามมันเลยนะ
ครับ
กีตาร์มันดูดุขึ้นมาเลยนะและยิ่งเป็นเล่น rhythm หนักๆนี่
ก็ตั้งใจให้แบบเล่นสไตล์แบบนี้ครับให้แบบ rhythm ชัดๆหน่อยนะครับเพี้ยนเสียงมันออกมานิดนึง
ชัดเจนเลย
สำหรับตัวนี้นะครับ RGA 42EX BAM นะครับราคาตั้ง
ครับผมราคา 18,000 ลดแล้วเหลือ
18,000นะ
16,200
200นะครับ
ล่าสุดเลย
เดี๋ยวเราดูตัวรุ่นพี่เขานิดนึง
รุ่นพี่มัน
ว่าเป็นยังไงเปรียบเทียบกันหน่อย
แต่ผมต้องบอกรุ่นพี่มันเนี่ยเป็น RGD 71 ALMS ที่ตัวนี้ที่เป็น Endorse Andarim ได้เป็น Endorser ตัวหนึ่ง
ตัวนี้นะฮะ
จริงๆสีเดียวกันนะผมบอกให้เลยว่ามันเป็นสีเดียวกันนะครับเป็นรหัสสีเดียวกันเลย
ครับ
โอ้โห
ให้ดูสีเปรียบเทียบกันฮะเรียกได้ว่า
ให้ดูสีเปรียบเทียบ
โอ้โหแยกกันแทบไม่ออกนะฮะโอ้โห
เพราะสเปคโดยรวมแล้ว RGD71 ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็น Multi Scale
ติดสเกลนะครับอันนี้เราสีมาเปรียบเทียบกันดูงานดูอะไรแล้วกัน
ว่าซื้อในราคาแค่นี้แต่ได้สีรุ่นพี่ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า
ครับ ประมาณนี้
รหัสสีเดียวกันนะครับไม่ได้ว่า
ครับ
เปลี่ยนรหัสหรืออะไรเลย ได้สีตรงรุ่นแน่นอน
ครับ หันหลังไหมเป็นยังไงใกล้เคียงไหม ก็ยังประมาณนี้เหมือนคล้ายๆกันอยู่นะฮะ ตัวรุ่นพี่เขาก็สเปคก็อะไรก็จะใส่มาสูงกว่าด้วยราคาที่มันแรงกว่า
สูงกว่า ใช่ครับ
นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้สีแบบนี้
ตัวนี้เลยผมบอกเลยว่าเท่จริง
แต่ว่าในราคาประหยัด เล่นได้นะครับเสียงใช้ได้เลยนะครับเมื่อกี้ทดสอบกันแล้วนะฮะตัวนี้
ใช่
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับกีตาร์ นะครับ
ถ้าใครอยากจะเล่นเพลงแบบคุณยุทธเมื่อกี้เล่นก็ inbox เข้ามาถามว่าเพลงอะไร
อย่าเลยครับผมเดี๋ยวเสีย
สวยงาม
สวยงามนะครับผม
นะครับ
ก็เดี๋ยวสรุปสุดท้ายกันอีกทีนะ
ทวนกันหน่อยดีไหม
ทวนกันหน่อยว่ามีรุ่นอะไรบ้างราคาไหน
เพราะว่า เพราะใหม่จริงๆนะครับเราอาจจะต้องทวนนิดนึง
ใหม่ๆเพราะเราเองเราก็ยังงงอยู่บางทีเริ่มตัวนั้นแล้วกันฮะว่า
ตัวนี้
21G
RG421G
นะครับ G คืออะไรโกนะครับอะไรจะเป็นอะไรทองนะครับเรียกง่ายๆ
Go ใช่ครับ
16,000 เหลือ 14,400 ตัวนี้นะครับผม
ถูกต้องครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ
สีน้ำเงินโอ้โหเรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดปี
ตัวนี้
2020 สวยเลย นะครับ ตัวที่2นะครับ ก็เป็น RG 421
MSP
MSP 16,500 นะครับเหลือ850 บาทเรียกว่าหมื่นกลางๆแล้วกัน
เหลือ 14,850
RG หมื่นกลางๆสีเขียว
ใช่ ตัวนี้ก็จะสวยผมพูดตรงมันก็สวยนะเป็นกากเพชรนะ
สวยสวยตัวจริงสวยครับ กากเพชรแล้วก็ fingerboard maple ด้านหน้า
แล้วดูตัวปิกอัพที่เขาตัดสีขาวมามันก็จุดเด่นเลยนะถือว่าเด่นเลย
สวยเลยตัวนี้มี binding ด้วย binding binding ข้างๆขอบข้างนะครับ
ขอบเหลือง โอเค
โอเคนะครับ ตัวที่3นะครับผม
ตัวนี้
RG 421 PB นะครับ
Poplar Burr นะครับ
Poplar Burr นะครับ PB Poplar Burr 18,000 เหลือ 16,200นะครับ
ครับผม สวยจริง
Poplar Burr แคปหน้าจอได้นะฮะเพื่อนๆสนใจนะครับตัวสุดท้ายนะครับผม เป็น RGA 42EX นะฮะ
BAM
BAM นะครับ
18,000นะครับลดแล้วเหลือ 16,200
นะครับ
โชว์สักทีไหมอยากฟังเสียงจริงๆเลยกีตาร์เหี่ยวผมเรียกกีตาร์เหี่ยวนะส่วนตัวผม
มันเหมือนเหยี่ยว
คมดิ
คมเลยนะฮะ
เดี๋ยวลาก่อนดีกว่าไหมแล้วเล่นสุดท้าย
ได้อ่ะเดี๋ยวนี้เราลากันไปก่อนครับ เพื่อนๆก็ขอบคุณที่เข้ามาชมมา นั่นแล้วกันนะแล้วก็
ครับผม
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้
ทวนอีกทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง
Facebook
YouTube
YouTube
Instagram
Instagram และใน Line Official ของเรา
ใน Line ด้วย Line Official เพื่อนตอนนี้เรามี Line Shop ด้วยนะ Line Shop คือสามารถสั่งสินค้าได้ด้วยใน Line Shop นะตอนนี้เรากำลังเพิ่มสินค้าอยู่
เพิ่มช่องทางในการที่ซื้อของได้ง่ายขึ้น
ช่องทางในการ ใช่ใช่ Line Shop นะ ติดตามกันได้
ได้ครับ ก็เราลากันเลย แล้วเดี๋ยวจบได้ ของคุณยุทธ
ได้ครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ